ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุกูสุกคนนะครับผมสำหรับตอนนี้บูมน้อยก็ยังอยู่ที่บ้านพี่นงเยาว์นะครับกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม พี่นงเยาว์วันนี้ได้อะไรเยอะแยะเลยครับพี่
อุ้ยจักอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
พี่นงเยาว์ถ่ายรูปหน่อยครับหนึ่งสอง สองนิ้วสองนิ้วเออนี่ ขอบคุณพี่นงเยาว์นะครับผม
เยอะแยะเลย
พี่นงเยาว์ได้มีของฝากเยอะแยะเลย
เอาไปใส่รถจะหมด
อันนี้
อันนี้ของบูม
แล้ว
บูมมาฝาก
<laughs> อันนี้สั่งของ
อันนี้สั่ง
อะโวคาโด
สั่งนะครับผม
เนี่ยบุมน้อย
มีอะโวคาโดนะครับผม
มีแล้วก็
มีทุกถุงนะ
ค่ะ
มีทุกคนมี
นี่เต็มหลังรถเลยอ่ะ
ค่ะเอาลงไปนู่นเต็มรถเลย
จัดให้สามบ้านจัดให้สามบ้านถั่วนี่ก็ปลูกเองนะอะโวคาโด
ครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ เทียนท้อขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> เซียนท้อใช่ไหมครับ โอ้โห
เดี๋ยวพ่อยกขึ้นรถให้ค่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน
นี่นะครับของฝาก กล้วยนะครับ พี่นงเยาว์ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวอย่าง ของบุคคลอีกท่านหนึ่งที่แบบอันนี้บูมไม่ได้อวยนะอันนี้พูดความจริงที่แบบน่าเป็นตัวอย่างหนึ่งเลี้ยงหมาไม่รู้กี่ตัว
เทียนท้อเนาะ
FC เลี้ยงหมาไม่รู้กี่ตัวแล้วก็อะโวคาโดนะ
บ้านบ่เคยมีบ่เคยเห็นบ่เคยได้กินก็สิได้กิน
ปลูกอะโวคาโด แล้วก็แบ
เอามัน่ไข่
งชาวบ้านแบ่งเพื่อนพี่น้องกินหมดเลยแล้วก็
นี่ยังเต็มต้นเดี๋ยวต้นเดือน
ปลูกผักสวนครัวต่างๆนะครับ
คนจังได๋สิเอาเมื่อเบิด
แบบ อยู่แบบพอเพียงนะครับอยู่แบบพอเพียง
บ่มน้อยเดี๋ยวค่อยออกรถมาขนซอยอีกเนาะโอ้เดี๋ยวค่อยออกรถมาขนซอยอีกเนาะ
ไม่อู้ฟู่ไม่หรูหรา เนี่ย ฮะ ประธานสิออกรถโอเค
เมื่อใดเหรอ
เอาซาเล้งไปเทิร์นค่ะ <laughs> ขอบพระคุณของฝากนะครับ นี่นะครับ
ระวังลื่นนะไม่ใส่รองเท้า
ขอบพระคุณพี่นงเยาว์นะครับผมสำหรับของฝากนะครับผม
ฝากทุกคน
ฝากทุกคนเลยนะครับฝากป้าถอนแล้วก็
ตาด้วย
ฝากแม่สาด้วยนะครับผม ขอบพระคุณพี่นงเยาว์มากๆเลยจ้านะครับ
นี่ยังไม่ได้เก็บนะต้นหน้าบ้าน ต้นเดือนหน้าจะได้เก็บเพราะอะไรแก่100%
ครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงใน FC นะครับอยู่เนี่ย
ร่มรื่นไหม
ร่มรื่น พี่ปุ้ยสวัสดีครับอร่อยไหมครับ
อร่อย
เป็นไงครับไปทำนมมา ฮ่าฮ่าน่าอกได้ใจ
เดี๋ยว รอหายก่อน
โอ้โห
แผลยังไม่หาย
เนี่ยรอเมียผมบูมรอพี่หมวยไปทำ
ก็ลูกสาวเดียวเนาะอยากได้อะไรก็ให้หมดแหละ
พี่ อ๋อครับพี่หมวยทำนมเดือนหน้า
แม่ลูกให้
ทำอยู่คลินิกด้วยกันกับ พี่ปุ้ยลูกพี่ดวงยาว นะครับ
บูม
ครับ
หมอหล่อ
หมอหล่อ หมอหล่อ
จะไปหาหมอบ่อยๆเพราะหมอหล่อ
พี่หมวยอ่ะได้ โอ้ย อันนี้ก็โอเวอร์แบบว่า
แล้วมาได้ไงเอามือผู้ชายอื่น
หมอ พี่นงเยาว์ หมอจับนมพี่หมวยนะ แต่ว่าหมอคนนี้หล่อจริงพี่ปุ้ย
หมอหล่อ
หมอหล่อมาก
หมอหล่อ
กลัวกลัวแล้วไม่ใช่มึงผัว
ดึงหัวมาอยู่ข้างๆเลย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าหมอหน้าตาแบบดีเลย
เออ เราก็ต้องเอาให้หล่อกว่าหมอเด็กกินคอลลาเจนเยอะ
ใช่ นี่จะเก็บเงินมาทำเมโสแล้วค่ะหมอหล่อ
ๆหมอหล่ออันนี้ก็ติดใจหมอ
จับนมต้องดึงผัวมาอยู่ข้างๆแต่ถ้าผัวไม่อยู่นี่ดึงมือหมอไว้เลยใช่ไหม
เออ <laughs>
อย่าหมออย่าปล่อย อย่านะหมออย่าปล่อยนะ
กาก้าก็ติดใจหมอ
เออ
หมอหล่อจริงๆ
หมอ แล้วหมอแกมือนิ่มมากพี่นงเยาว์
หมอมือเบาหมอคุยดี
อ่ะอันนี้เราคุยเรื่องนมแล้วเนี่ย <laughs> คุยเรื่องนมแล้วหนึ่ง
กาก้าก็ติดใจหมอใช่ไหมกาก้าติดใจหมอ
ก็ติดใจหมอเมื่อวานผมให้น้องทำ โบท็อกนะครับฉีดโบท็อกเมื่อวาน แล้วนางก็จะมาทำหน้าใสอีก
เอากินคอลลาเจนก็ใสอยู่แล้ว
อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องเลยเป็นลูกของน้าบูมเลยนะครับ
ไม่แต่ก่อนป้ามาดำกว่านี้นะคะ
ใช่ไหมเออ
แต่มากินคอลลา
กินคอลลาเจน
ก็ใสอยู่แล้วแต่สมัยนี้มันก็ต้องมีไสยอะไรเรียกไม่ถูกไสยกรรม
เจนแล้วมาอยู่ด้วยแล้วก็ใสขึ้น กินไปแล้วแต่ศัลยกรรม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับก่อนอื่นบูมก็ขอบพระคุณพี่นงเยาว์ขอบคุณ
ไสยกรรม
FC ทุกท่านที่สนับสนุนนะครับพี่นงเยาว์ก็ถือว่าเ
รักรักมาก
ป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นทั้งเป็นทุกอย่าง
เป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ย
<laughs> ครับผม
รักษารักเหมือนลูกเหมือนหลาน
นะครับต้องคนที่ได้มาสัมผัสเท่านั้นเนาะกับทั้งตัวบูมแล้วก็ทั้งตัวพี่นงเยาว์จึงจะรู้ว่าพวกเราอยู่กันยังไงเป็นยังไงนะครับ
มาหากันทีนึงก็ดีใจไม่อยากให้กลับเดี๋ยวมาทีหลังเอาของมาไล่ขายข้างล่างนะ
ครับผม ไลฟ์ขายของข้างล่างเพราะว่าพี่หมวยจะ
พี่ปุ้ยต้องไปดูแลหมวยเพราะว่าพี่ปุ้ยต้องเป็นเทรนเนอร์ให้หมวยแล้ว
พี่หมวยจะทำนมจะมาทำนมแล้วก็มาอยู่ที่นี่
โอเค ต้องเป็นเทรนเนอร์
เออแล้วเอาของมาไล่ขายด้วย
พี่ปุ้ยเรามาอยู่กี่วันน่ะ
พี่ปุ้ยต้องเป็นเทรนเนอร์
3 วัน
มาอยู่เลย
เอาอยู่เลย
ไม่ทำมันต้องพักฟื้นกี่วัน
ก็ พอทำมาใช่ไหม3 วันแรกพอครบ3 วันต้องไปคลายผ้า แล้วก็นับตั้งแต่วันที่ผ่า7 วันต้องไปตัดไหม 3 วัน
3 วันละกี่วันก็มาอยู่เอาของมาไล่สดขายห้องข้าง
โอเค
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ล่าง
ได้ครับ
เออ
โอเคนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่นงเยาว์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้า